ส่วนดีไซน์ของ Lenovo LOQ 15 ตัวนี้นะครับ เวลาจับขึ้นมาแล้วไม่รู้สึกมีอาการแบบเป็นรอยง่ายเหมือนกับพวกที่เป็นผิวโลหะ แต่อันนี้มาถึงพวกรอยนิ้วมือที่เกิดขึ้นนะครับ เวลาเราจับเราถือตัวเครื่อง ไม่ใช่แบบว่าเอาไปทำเป็นรอยอะไรพวกนี้มานะ ถ้าเกิด body ที่เป็นโลหะส่วนมากก็จะแบบว่าเวลาจับเล่นแล้วมีแบบอาการไฟดูดเล็กน้อยนะครับ คนมาแตะหลังเราก็จะเหมือนกับเฮ้ยมีไฟช็อตหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ช่วยลดปัญหาตรงนั้นไป เห็นโลโก้ LOQ แบบนี้นะครับ อาจจะไม่คุ้นตาสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดมาดูโลโก้ด้านล่างตรงนี้ครับ จะเห็นเลยว่านี่คือโน้ตบุ๊กจากทาง Lenovo ครับ กับซีรีส์โน้ตบุ๊ก gaming ใหม่นะครับ ภายใต้ชื่อ LOQ มาพร้อมกับสเปคจัดเต็มครับ ดีไซน์ดูพรีเมียมหรูหรา แถมพอร์ตก็จัดมาให้ครบ งานนี้เรียกว่าซื้อไปนะครับ ครบจบใช้งานได้ยาวๆแน่นอน สบายดีทุกคนนะครับ ผมพัฒนะครับพวกเราทีม droidsans ตอนนี้ก็มีโน้ตบุ๊กตัวใหม่จากทาง Lenovo นะครับเขาบอกว่าเป็น gaming ซีรีส์ใหม่ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะคุ้นชื่อ Legion จากทาง Lenovo มากกว่าใช่ไหมครับ ทั้ง Legion 5 Legion 7 หรือแม้จะเป็นตัวสมาร์ทโฟน gaming อย่าง Legion Phone ก็ตามนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับ เปิดตัวซีรีส์ใหม่ออกมาแล้ว นั่นก็คือ LOQ นะครับที่จะมาตีตลาดนะครับเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ในราคาเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าเรื่องของดีไซน์ตัวเครื่องการออกแบบ แล้วก็สเปคนี่คือก็จัดมาเต็ม ไม่แพ้ตัวแรงๆเหมือนกัน โดยตอนนี้ก็เปิดตัวกันมา 2 รุ่นนะครับ ก็จะมี LOQ 15 ที่มีหน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว แล้วก็ LOQ 16 ที่มีหน้าจอ 16 นิ้ว ซึ่งเครื่องที่เราได้มารีวิวกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว LOQ 15 นะครับ เอาสเปคตัวท็อปมาทดสอบกันเลยอย่างแผงคีย์บอร์ดกับไฟ RGB นะครับแน่นอนว่าสเปคตัวนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ เพราะเราได้เป็นตัว CPU Intel นะครับ Core i7 Gen 13 รหัส 13620H เป็น CPU แบบไฮบริดครับผม 10 Core 16 Thread นะครับ โดยจะแบ่งเป็น 6 Performance Core ครับ เน้นความแรงไปเลยนะครับ แล้วก็อีก 4 E Core นะครับ เน้นการประหยัดพลังงาน ถ้าจะอธิบายเข้าใจง่ายนะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นงานหนักโหลดเยอะๆนะครับ หรือว่าเล่นเกมเนี่ย ก็ใช้ตัวของ P Core ไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการใช้งานทั่วไปเปิดเว็บนะครับ ดูข้อมูลต่างๆ เล่นโซเชียล ก็จะเป็น E Core ส่วนการ์ดจอก็ได้เป็น RTX ครับ 4060 แล้วก็มี DLSS Frame Gen ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเกมไหนรองรับเนี่ย เรียกว่าช่วย render frame rate ให้มันมีความลื่นความ smooth มากขึ้น ส่วนแรมก็อัดมาให้ถึง 16 GB นะครับผม แล้วก็ได้เป็น bus 5600 นะครับ เหมือนกับโน้ตบุ๊กตัวท็อปกันเลย ด้วยสเปคนี้นะครับ จากที่ไปลองเล่นเกมมา ต้องบอกเลยว่า เฮ้ย มันโอเคมาก ๆ ครับ อย่างตัว Cyberpunk 2077 นะครับ เกมสายกราฟิกนะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าเล่นได้โอเคเลยนะครับ หรือจะเป็น Valorant นะครับ เรื่องของ frame rate เรื่องของ Refresh อันนี้ก็โอเคมาก ๆ รวมถึงงานตัดต่อพวกวิดีโอ 4K นะครับ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าได้ทั้งตัว CPU ที่แรง แล้วก็ตัวของ GPU ที่แรงด้วย ก็มาช่วยเรื่องของการ render frame rate ต่าง ๆ ได้ดีเลยทีเดียว แถมหน้าจอของรุ่นนี้นะครับ ก็ให้มาเหมือนกับเป็นจอของพวก gaming ตัวท็อปเลยครับ กับหน้าจอ IPS ความละเอียด 2K นะครับ 165 Hz ขอบเขตสีเนี่ยก็ 100% sRGB แถมรองรับ G-Sync ด้วยเรียกว่าจัดเต็มมากๆ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับสำหรับโน้ตบุ๊ก gaming นอกจาก CPU GPU นะครับหรือว่าการ์ดจอ แล้วก็หน้าจอกับ refresh rate แล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการควบคุมหรือว่าแป้นพิมพ์ตัวคีย์บอร์ดนี่แหละครับ อันนี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องของไฟ RGB ที่แบบเน้นเท่โอ้โหมาก gaming ไม่ใช่นะครับ แต่พูดถึงเรื่องของการจัดวางตัวของ Layout แป้นพิมพ์ครับผมว่าตำแหน่งของคีย์แต่ละตัวนั้นโอเคหรือเปล่านะครับไหนจะขนาดแล้วก็เรื่องของพวก Travel ต่างๆนะครับว่าตำแหน่งของการเลื่อนนิ้วอะไรพวกนี้มันโอเคไหมนะครับส่วนตัวแป้นพิมพ์นะครับอันนี้ก็มาเป็นแบบ full size นะครับแล้วก็มีการแยกส่วนของตัวปุ่ม numpad ออกมาไว้ที่ด้านขวานะครับแล้วก็การวาง layout ต่างๆไซส์ปุ่มเนี่ยก็เรียกว่าใกล้เคียงกับแป้นคีย์บอร์ดเลยนะครับเพราะว่าฝั่งขวาเนี่ยที่เป็นพวก numpad เลขศูนย์ก็ตัวใหญ่ด้วยเรียกว่ามีการจัดวาง layout คีย์บอร์ดออกมาได้น่าสนใจเลยนะครับส่วนปุ่ม power ที่บางครั้งเนี่ยบรรดาโน้ตบุ๊กที่มีคีย์บอร์ดใหญ่มักจะเอามาวางไล่เรียงกับไอ้พวกปุ่มฟังก์ชันหรือบริเวณปุ่มพวก numpad นะครับอันนี้คือทาง Lenovo รู้ว่าอาจจะมีปัญหาในการเล่นหรือว่าระหว่างการใช้งานก็เลยย้ายตำแหน่งปุ่ม power ขึ้นมาไว้ที่ด้านบนใต้ส่วนของตัวจอภาพตรงนี้แทน โดยไฟที่ปุ่ม power ครับก็จะมีการเปลี่ยนสีนะครับตามโหมดที่เราเลือกใช้งานด้วย ซึ่งการจะเปลี่ยนโหมดการใช้งานครับก็แค่กดฟังก์ชันและก็ Q ครับแบบนี้ ก็เข้ามาเป็นโหมด quiet นะครับเน้นเงียบๆเน้นแบบไม่ต้องใช้แรงเยอะนะฮะส่วนพอร์ตเชื่อมต่อนะครับที่บอกว่าใส่มาให้เยอะเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Lenovo LOQ นะครับ15 นิ้วตัวนี้มา และจากด้านหลังนะครับผมก็จะมีพอร์ต USB-A นะครับ2พอร์ตด้วยกัน RJ45 ครับช่อง LAN นะครับแล้วก็มี HDMI Full Size แล้วก็สลับเสียบอะแดปเตอร์นะครับผมส่วนด้านข้างนะครับฝั่งซ้ายของตัวแป้นพิมพ์เนี่ยก็จะเป็นช่องหูฟัง 3.5 แล้วก็ USB-C นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งมาดูกันนะครับส่วนฝั่งนี้เป็นพอร์ต USB Type A นะครับข้างๆก็จะเป็นตัวพอร์ต Electric Shutter นะครับสำหรับการเปิดปิดกล้องเว็บแคมด้วยส่วนดีไซน์ของ Lenovo LOQ 15 ตัวนี้นะครับก็มาในโทนสีเทานะครับแล้วก็ใช้วัสดุส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าเรื่องของงานประกอบคือต้องบอกว่ามันดูแน่นหนานะครับผมแล้วก็ตัววัสดุพื้นผิวต่างๆเองก็เวลาจับขึ้นมาแล้วไม่รู้สึกมีอาการแบบเป็นรอยง่ายเหมือนกับพวกที่เป็นผิวโลหะแต่อันนี้มาถึงพวกรอยนิ้วมือที่เกิดขึ้นนะครับเวลาเราจับเราถือตัวเครื่องไม่ใช่แบบว่าเอาไปทำเป็นรอยอะไรพวกนี้มานะอีกจุดหนึ่งก็คือพอ body มันเป็นพลาสติกนะครับผมก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องของการโดนไฟดูดไฟช็อตเผื่อบ้านใครไม่มีสายดินนะครับถ้าเกิด body ที่เป็นโลหะส่วนมากก็จะแบบว่าเวลาจับเล่นแล้วมีแบบอาการไฟดูดเล็กน้อยนะครับคนมาแตะหลังเราก็จะเหมือนกับเฮ้ยมีไฟช็อตหรือเปล่านะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ช่วยลดปัญหาตรงนั้นไปแต่ว่าพอเป็นงานประกอบมันดูแน่นหนาดูแข็งแรงแบบนี้นะครับน้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมก็ถือว่าหนักเอาการเหมือนกันครับกับเจ้า Lenovo LOQ 15 ตัวนี้นะครับก็คือน้ำหนักอยู่ที่ 2.4 กิโลกรัมเลย จากที่ได้ลองมาก็ต้องบอกว่า Lenovo LOQ 15 ตัวนี้ก็มีหลายจุดที่ประทับใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเครื่องงานประกอบ แล้วก็สเปคที่ให้มาดีมาก เพราะได้มาเป็น CPU Intel Core i7 นะครับ Gen 13 เรียกว่างานนี้แรงๆเลย 10 Core 16 Thread นะครับ แล้ว Overclock ได้สูงสุดถึง 4.9 GHz หน้าจอมีความละเอียดสูงนะครับผม Refresh Rate 165 Hz แถมยังแสดงสีสันแบบ 100% sRGB เรียกว่านอกจากเล่นเกมแล้วใช้ทำกราฟิกก็ได้ พอร์ตต่างๆก็ให้มาเยอะนะครับ แล้วก็ตัว USB-C เนี่ยก็ Full Function ด้วย แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Premium Care นะครับ ประกันนะครับ ซ่อมถึงบ้าน 3 ปีเลย ส่วนที่เป็นข้อเสียก็จะมีเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องนี่แหละครับ ที่น้ำหนักของมันก็อย่างที่บอกครับ 2.4 กิโล ถ้าเกิดเจออะแดปเตอร์เข้าไปด้วยนะครับ อันนี้คือรวมแล้วก็ 3 กิโลกว่าเลยทีเดียว และนี่ก็คือ Lenovo LOQ นะครับ ซีรีส์ Gaming Notebook ใหม่จากทาง Lenovo นะครับ ที่จะบอกว่าจะมาอยู่ในช่วงราคาที่ประหยัดกว่าทาง Legion นะครับผม แต่ว่าเรื่องของดีไซน์งานประกอบก็ยังคงจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ โดยนอกจากตัวของ Lenovo LOQ 15 ที่เรารีวิวไปแล้วนะครับ อย่าลืมว่ายังมีตัวของ Lenovo LOQ 16 ด้วย ได้จอใหญ่ขึ้นและก็สเปคแรงขึ้นด้วยนะครับ ใครสนใจรุ่นไหนไซส์ไหนครับก็ลองเช็คเรื่องของสเปคนะครับ CPU การ์ดจอกันได้นะครับยังไงวันนี้ผมพัดและทีม droidsans นะครับ ขอลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ เข้าเกมกันดีกว่า